ดีค่ะทุกคนวันนี้แม่มีจะพามาทำผัดมักกะโรนีเราก็จะมาต้มมักกะโรนีกันก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกัน
ต้มสุกได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากรองน้ำกัน
จับดีๆแน่นๆ
จับไม่แน่นอดกินใส่น้ำมันพืชนิดนึง
เพื่อจะผัดหมู
กำลังจะมาผัดหมูกันนะคะ
ผัดหมูให้สุก
ผัดหมู แล้วก็จะมาใส่ไข่กันนะคะทุกคนมากัน
นั่นแหละเอาสูตรใส่นี้เอาคนให้สุก ให้ไข่กับหมูเข้ากัน
ก็จะเอามักกะโรนีที่เราต้มไว้เมื่อกี้มาใส่กันเลยนะคะ
ใส่ไป
ว้าวน่ากินมากทุกคน น่ากินมากทุกคนนี่แล้วก็จะมาใส่ซอสมะเขือเทศกันเลย
ซอสมะเขือเทศเดียวก็ได้ไม่ต้องปรุงแล้วพอ
แล้วก็จะมาคน
คนให้เข้ากัน
ให้เข้ากันเลย
ไล่ซอสมะเขือเทศไปให้หมด
แล้วค่ะผัดมักกะโรนี นี่
มาชิมซิว่าใช้ได้หรือเปล่า กลิ่นโอเคนะกลิ่นหอมอยู่นะ อ่ะ ลองชิม
เราจะมาลองชิมกัน
เอาก่อนนะร้อนนะ
เนี่ยอร่อยมากทุกคนผัดมักกะโรนีทำง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน เพื่อนๆอยากทำตามก็ไปทำตามได้นะคะแต่ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้คลิปนี้แม่หมีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย